เอาละครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LaborGaming นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Birdie Crush Fantasy Golf นะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูบททดสอบใหม่เนาะ จะเป็นอะไร เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลย มาครับ บททดสอบที่ผมว่านั่นก็คือบททดสอบของจอยนะครับ ซึ่งรางวัลก็น่าสนใจเหลือเกิน เป็นคริสตัลและก็โกนะครับ เดี๋ยวจะได้เท่าไหร่แล้วก็แต่ละด่านเล่นยังไง ไปดูพร้อมๆกันเลย ไปลุยกันที่ด่านแรกกันเลยนะครับ อ่าก่อนเริ่มตีเดี๋ยวผมจะเช็คเงื่อนไขให้ดูเนาะ ก็จะมีได้รับไอเทมแคปซูลทุกช็อตนะครับ แล้วก็จะลดโซนสวิงของเราสิบหน่วยเนาะ ก็จะตีหลุมพาสามพาสี่พาห้าแบบนี้ไปทุกหลุมนะครับ โอเค ไปเริ่มกันเลย โอเค อย่างที่เห็นนะครับ เราหลุมแรกเนาะจะเปิดด้วยหลุมพาสามเสมอ ฉะนั้นเรามีโอกาสที่จะรีเพื่อหาตัวไอเทมที่เราต้องการได้นะครับ สำหรับกรณีที่ใครไม่หาก็สามารถลุยไปได้เลย การตีผมจะแนะนำให้ตีเป็น high shot นะครับ เพื่อที่จะลดระยะ run ของลูกนะครับผม ไปรอบแรกก็พัตสวยๆไปก่อนเรียบร้อย โอเคหลุมนี้พาสี่ครับ เปิดไปง่ายๆเลย Rocket Shot เบาๆ ป๋องเข้าให้เรียบร้อย ป๋องหรือแป๊ก ซึม ยังได้ไอเทมอยู่นะ โอเค ไอเทมถือว่าสวยมากนะ Spin Bird ลดระยะนิดนึง บวกลม แล้วก็อย่าลืมกดใช้ skill นะครับ ไป มับหลุมแรกๆนี่อาจจะแบบง่ายๆมากๆ ไม่จำเป็นต้องแบบไปซีเรียสกับมันเนาะ เรียบร้อย สุดท้ายเป็นหลุมพาห้า มา ไอเทมชิ้นแรกก็เป็น wormhole ก่อนเลย เราไม่ต้องไปสนใจ เอ้ยไม่ไม่ใช่ wormhole <laughs> พูดผิด นี่ wormhole เราอยู่นี่ อ่า ทีนี้ แล้วก็กะลมนิดนึง โอเค เสร็จแล้วก็ใช้ wormhole อ้าว <laughs> กะลมนิดนึง แล้วก็ใช้ wormhole เลย ตัวผมเป็นมาติน่าเวลสามสิบนะครับ ตียังไงก็จะติด perfect นะ ถ้าใช้ skill wormhole นี่ อืม นิดเดียว เรียบร้อยครับ ไปลุยกันต่อที่เลเวลสองเลย โอเค เปิดด้วยหลุมพาสามนะครับ เช่นเคย โอเค ไป สวยงาม เรียบร้อย เอ่อกรีนค่อนข้างชันนิดนึงเนาะ แต่ว่ายังไม่เป็นปัญหานะครับ จะสามารถใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะ skill tee shot ครั้งแรกจะไปเก็บลุ้นเอาข้างหน้าก็ได้จะใช้ก็ได้แล้วแต่นะครับ นี่ผมตีกะให้มันยังไม่ถึงเนาะเพราะว่ามันจะมาใช้ตรงช็อตนี้นะ ได้เลยเคยเห็นไหม Rocket Shot Spin อ่ะเอ้ย Rocket Shot Curve อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูมับเออไงล่ะเอาเรื่อง <laughs> มาลายง่ายมากนะครับเลเวลหนึ่งเลเวลสองถือว่าโอเคเลยเนาะไม่ยากจริงๆสามารถตีมาตรงนี้ก็ได้นะเอ่อผมตีไปดีกว่าจริงขอแค่ผ่านเบอร์ดี้นะครับเราก็จะผ่านเงื่อนไขเนาะโอเค <laughs> ได้ไอเทมด้วยเป็น black hole นะครับส่วนจะตีผ่านตรงนี้ทำได้โดยการต้องกด high shot นะครับไปอือแบ็คด้วยรอดไหมเออเออเรียบร้อยแตกไปดิแต่ไม่เป็นไรนะเรามี <laughs> เรามีไอเทมละ <laughs> เมื่อกี้ตีให้ดูนะว่าตีไม่ผ่านเป็นยังไงอ่ะทีนี้มาดูของจริง <laughs> ไปตียังไงก็ติดนะครับ perfect เวลสามสิบมันดีอย่างนี้นี่เอง <laughs> เล่นตั้งนานเพิ่งถึงนะตัวแรกไปสวยงาม <laughs> ยังลุ้นได้อยู่นะโอเคลายไม่ไม่ห่างมากครับหลบนิดเดียวพอแล้วก็สวยๆโอเคมาต่อที่เลเวลสามกันครับได้ไอเทมมาไม่ค่อยดีเนาะแต่ไม่เป็นไรครับอย่าไปซีเรียสสำคัญนะครับตีพยายามตี high shot ไว้เนาะจะได้ลดระยะไหลมันนะครับโอ้ย โอเค น่าจะยังรอดนะ เพราะว่าได้เป็นไอ้นี่ ได้เป็น black hole นะครับ อือ
こんな時のための
รอดไหม น่าจะรอดนะครับ โอเค รอดอยู่ เกือบ เกือบตาย เกือบได้ไปเริ่มใหม่ละ
Oh no!
อย่างว่านะ หลุมแรกมันยังพลาดได้อยู่แหละ หลุมพวกนี้ โอเค ใช้ไป ไม่ต้องใช้ลงใช้ลมละ เอ่อ จริงๆจะสามารถตี spin ก็ได้นะ เอ้ย ตี curve ก็ได้นะ แต่ไม่ ไม่ตีก็ได้ เพราะว่าไอเทมเราได้อยู่แล้วทุกช็อต นี่ไง เอื้อ <laughs> ทำไมเบี้ยวขนาดนั้น โอเค
バーディーチャンス、よしよし、行くわよ。
Body Chance ได้อยู่ละ สี่จุดห้า ว้าปั๊บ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  สวย
この調子で行くわよ。
โอเค หลุมนี้นะครับ สิ่งที่อยากแนะนำอยากให้ตีลงมาตรงนี้เนาะ นี่ตรงแฟร์เวย์ตรงนี้นะครับ สำหรับคนไม้เยอะหน่อย แต่ถ้าไม้น้อยก็ตีไปเป็นช็อตก็ได้ เดี๋ยวผมบอกอีกที ว่าให้ตีไปตรงจุดไหน โอเค ป้อย ต้นไม้ โอ้ย นี่แหละ ผลของการทำบุญ <laughs> โอเค อ่า พอได้มุมนี้นะครับ สำหรับถ้าคนไม้น้อยเนาะ ถ้าคนไม้น้อยอาจจะตีมาถึงตรงจุดนี้ หรือแต่ผมแนะนำให้ตีมาฝั่งนี้นะ แล้วก็ตีข้ามมาตรงนี้ ปากกระเบนนี้ก่อนจะข้ามไปอีกฝั่งนี้นะ แต่ถ้าคนไม้เยอะก็ตีมาทางผมก็ได้ สบายใจ โอเค <laughs> พยายามกด high shot เพื่อที่จะให้ลูกมันแบบไม่ไม่กิ้งเยอะนะครับ โอ้โห ไม่เยอะจริงๆ อันนี้ครั้งที่เท่าไหร่ละ ยังได้อยู่เนาะยังได้อยู่ โอเค ได้ skill ดีมา เล็งไปที่ปากหลุมนะครับ จุดตกมันจะอยู่ตรงนั้น เอื้อ perfect perfect ก็แย่แล้ว ช็อตนี้ save เลยอ๋อยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ถ้าคนไม้สั้นอาจจะต้องแบบชัวร์นะ ในการขึ้นกรีนแล้วก็ตีให้เข้า
勝負とはこういうもの。
มาต่อที่เลเวลสี่กันครับ โอเค อยู่ที่แผนที่ Cat Town เนาะ Cat Town ได้ไอเทมโอเคด้วย ซูมไปเลย
こんな時のためのスキルだよ。
เออ ไม่ perfect นะ ไม่เป็นไร
バーディーチャンス、しっかりね。
มาครับ อุ้ย เกือบไม่ลง
応援ありがとう。
มาหลุมที่สอง เอ่อถ้าบางคนที่ได้ตี กิจกรรม อของตอบแทนจากน้องเหมียวบ่อยนี่จะอาจจะคุ้นชินเนาะกับด่านนี้เพราะว่าตีบ่อยเหลือเกิน โอเค ด่านนี้พาสี่นะครับโอ้โหไอเทม ไอเทมสองอย่างนี้ก็คือ ค่อน ค่อนข้างแย่อยู่นะ <laughs> ต้องตีขึ้นกรีนนะครับ เออขึ้นไหมนี่ ฮึโอเคสวยงาม โอเคถ้าพัดแบบใกล้ๆอะไรพวกนี้มันยังโอเคแหละมันไม่ยากขนาดนั้น มาหลุมที่สามกันโอเค เราใช้แล้วกันเราใช้ไอเทมไอใช้ไอ wormhole แทนแล้วกันเพราะว่าตีเองก็ตี perfect นี่เดี๋ยวผมตีให้ดูเมื่อกี้ผมตีลงสีดำเลยนะครับ โบ ก็ perfect อยู่ดี ความได้เปรียบความได้เปรียบ ความได้เปรียบของการได้ skill อันนี้ของมาติน่าผมตีอันนี้หน่อย โอเคน่าจะรอดนะ น่าจะนะ <laughs> ยังไม่ชัวร์ยังไม่ชัวร์ <laughs> ตี curve ไป ซึม ขึ้นกิน
Nope.
ขึ้นมา <laughs> คืออะไรครับเนี่ย แค่นี้ก็ไม่ขึ้นเหรอ โอเค ขอให้มัน perfect นะ ถ้า perfect ก็ลงอ่ะแต่ถ้าไม่ perfect ก็ต้องลุ้นกันว่าเหลี่ยมมันเนี่ย <laughs> เหลี่ยมที่เราตีไปมันเป็นยังไง ไม่ลงนะแบบนี้นั่นไงว่าละ
バーディーチャンス。
Body chance
慎重にね。
ไป
油断は禁物よ。
จบ สำหรับเลเวลเท่าไหร่วะเนี่ยเลเวลสี่ปะ ใช่ไหม
挑戦はいつでも大歓迎。
มามาต่อที่เลเวลห้ากันครับ
始めよう。
ด่านก็จะเวียนกันเนาะเป็น Monster Beach แล้วก็ Cat Town ไปเรื่อยๆนะครับ มีอยู่สองด่านนะ โอเค อืสโอ้ perfect ด้วย เอาเรื่อง โฮไหมเนี่ย โฮนะโฮนะเรียบร้อยครับ hole in one
飛ばしてみる？
<laughs> มีไอเทมนี้มันดีอย่างนี้จริงๆมา รอบนี้ก็ ตีไปให้ นี่นะครับอยู่ระหว่างช่องตรงนี้นะพยายามให้อยู่ระหว่างช่อง จะ safe เราที่สุดละ เพราะ คือเราไม่อยากให้มันไปโดนหน้าปลาฉลามอะไม่งั้นเราตียากมากนะครับ ซึ่ง ในมุมผมผมว่าโอเคนะตรงนี้นี่ไงเห็นไหม ฉะนั้นเราก็ใช้ไอเทมได้เลย ส่ง นี่เลยนะครับ ขอแค่อย่าไปตีแป๊กนะอย่าตีแป๊กมากนะครับไม่งั้นเรียบร้อยแน่นอนเอื้อโอเคแป๊กขวายังไหวอยู่ อ่าไม่แย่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 แปดหลา ถ้าใครไม่ชัวร์ใช้ไอเทมได้นะ ไม่เอียงเยอะนะครับ ไป ผมผมพัดแรงด้วย เออ ลง
このルシアちゃんにかかればいいよ。
โอเค ด่านนี้ก็ไม่ยากนะครับ สำหรับคนไม้ยาวตีมาฝั่งนี้นะ ข้างหน้าได้เลย สำหรับ เอ้ย ไม่ใช่ดิ สำหรับคนไม้สั้นตีมาทางนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคนไม้ยาวมาทางนี้ได้นะ นี่ ตามผมมา คนไม้สั้นมาตรงนี้เลย เอ้ย ไม้ยาว พูดไปเรื่อยแล้ว เราตี perfect ไป โอเค ถ้าไม้สั้นแนะนำให้ไปอีกฝั่งเนาะ ฝั่งนี้ไม่แนะนำนะครับ โอเค ที่เหลือก็ ตีตามปกติได้แล้ว อีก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  แบบนี้จะไม่ถึงเอา โอเค <laughs> คิดว่าไม่กลัว อ่ะกลัวอยู่นะ กลัวอยู่ โอเค แม่ จริงๆชนก็ได้แหละ เพราะว่าอันนี้มันพาห้านะครับ เราเพิ่งตีสองครั้งเอง เรียบร้อย
あら、このくらいで満足かしら。
มาถึงด่านสุดท้าย เลเวลสุดท้ายของเราแล้วโอ้ยเราเรา <laughs> ไปลุยกันเลเวลหก ไปครับ อันนี้ไม่ใช่มาติน่านะ ที่จะได้ตีแล้วติดชัวร์ จุดตกมันจะไม่ห่างจากจุดที่เราเล็งไว้เนาะ เพราะว่ามันเป็น skill wormhole เกือบลืมนะ บึ้ม nice shot โอเค ถึงแป๊กก็ไม่ไกลนะ ถ้าเป็น wormhole
バーディートライ。
เอ่อ ไม่น่าจะต้องไปทางไหนนะ ไม่น่าจะต้องกะไปซ้ายขวา เฮือเกือบไม่ลง
ナイス発揮。
โอเค หลุมที่สองแล้ว เอ่มไปทางไหนดี จริงๆทางนี้ก็ ไม่แน่ไม่เอาดีกว่า ผมไปทางต่าง <laughs> ไปทางปกติแล้วกัน ผมไปทางปกติแล้วกัน แล้วค่อยไปคิดหาวิธีหลบไอ้บอลลูนแมวข้างหน้าเอา โอเค เอาได้เป็น skill ทับโบ งั้นผมตีออกซ้ายนะจะได้ชัวร์ เอ่อ ลมลมตัดด้วยนะ ระวังไม่ถึงนะครับ หลุมนี้สำคัญเนาะ เพราะมันเป็นพาสี่ควรจะตีถึงกรีน ในช็อตที่สองนะครับ อย่าออก โอเค ได้อยู่ ชันแต่ว่าไม่เอียงนะ ชัน ชันมากแต่ว่าไม่ไม่ค่อยเอียง พัดได้อยู่ นี่หลุน เอ้ย ไหล หลุนอะไรล่ะ
このルシアちゃんにかかれば
<laughs> ไหลให้แบบลุ้น
こんなも
มาด่านสุดท้ายของ ไม่ใช่หลุมสุดท้ายของสนามแล้วนะครับ ของของเอ่อ กิจกรรมนี้ละ สำหรับไม้สั้น อืม คือจะสามารถตีมาตรงนี้ก็ได้นะ แต่ว่าต้องเสี่ยงหน่อยอะ ถ้าไม่อยากเสี่ยงแนะนำให้ตีไปปกตินะครับ เพราะมันพาห้าเนาะ เราค่อยไป save เอา ถ้าคนไม้ยาวนะ มานี่ได้เลย ตีไปเลยอย่าไปซีเรียส เออ บังเกอร์หรือเปล่า อ๋อ ยังนะ ยังนะ นี่ถ้าไม้ ถ้าไม้ยาวตีมาได้นะครับ ถ้าไม้สั้นอยากเสี่ยงก็ได้นะ ตีลงปากแมวก็ได้ มันจะไหลมาอยู่ โอเค ลมส่งนิดหน่อย เรียบร้อยครับ on green แน่นอน มับ เรียบร้อย
イーグルチャンス。集中集中。
แค่นี้ก็จบแล้วสำหรับบททดสอบ โอ้ย เดี๋ยวไปลง
ああ、
<laughs>
皆さんの応援のおかげですね。
โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับบททดสอบของจอยนะ ซึ่ง สิ่งที่เราได้รับกลับมาทั้งหมด ในการผ่านครั้งแรกนะครับ ทั้ง หก ด่านก็จะได้เพชร หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เม็ด แล้วก็ โกอีก สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย โกนะครับ ซึ่งเยอะมาก อันนี้ผมยังไม่นับรวมกับหินเพิ่มพลังเนาะ สำหรับใครที่ยังขาดแคลนโกหรือว่าเพชรนะครับ สามารถมาหาฟรีได้ที่นี่นะ โอเค หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ก็คลิปนี้ผมก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ติดปัญหาอะไรยังไงสามารถคอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวผมจะไปตอบนะ ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ